One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอ้ยอันนี้คือหน้าร้านคุณแม่นะคะทุกคนค่ะ มีของขายหลากหลายอย่างกับรถพุ่มพวงกับบ้านเฮานะคะทุกคนทุกคน ผักมีสีใบแตงเติงอะไรมีหมดนะจ๊ะ นี่นะคะรถพุ่มพวงนะคะเห็ดกระด้างเห็ดกระด้องค่ะคือมีหมดกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพบกับช่องไทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขุสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า วันนี้ได้ใส่เสื้อแขนสั้นอีกแล้วนะคะวันนี้ข้างนอกตอนนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาได้นะคะอากาศก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะพาพ่อใหญ่ไปหาปั่นจักรยานกันนะคะช่วงนี้ก็ได้ออกข้างนอกเรื่อยๆนะคะช่วงอากาศดีๆนะคะดอกไม้เมืองหนาวต้นมงต้นไม้กำลังสวยงามรอบๆประเทศก็ว่ากันไปนะคะสุขสันต์วันอาทิตย์จ้าเติมพลังกายจิตพักผ่อนกันเยอะๆนะคะค่อยสู้งานสู้การกันอาทิตย์ใหม่ต่อไป นะคะ ช่วงนี้บ้านเราก็ทั้งฝนตกทั้งอะไรนะคะวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะเมื่อวานโตโต้เองก็ไปเที่ยวไปถึงเมืองที่จะเที่ยวราวๆเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงนะคะ กำลังจะเดินเที่ยวพอดี แม่ก็โทรมาตกอกตกใจทั้งเสียงตื่นเสียงหลงพูดไปก็เราก็รู้ว่าแม่เสียใจนั่นแหละค่ะ ไม่รู้ร้องไห้หรือไม่ร้องไห้ก็ไม่รู้นะครับพูดก็เสียงสั่นๆตื่นเต้นมากเลยทีเดียวเราก็ตกใจโตโต้เองก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรหานะเกิดอะไรขึ้นก็ใจเย็นๆอย่าคิดมาก ค่อยคิดค่อยอ่านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรหาโตโต้ก็เลยบอกไปอย่างนี้นะคะแล้ววันนี้ก็โทรหาเรียบร้อยแล้วคุยกันนานพอสมควรก็ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วแม่กับพ่อของโตโต้เองเป็นพ่อค้าแม่ค้าชอบค้าขายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่โตโต้เองเป็นเด็กเรียนประถมมาแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่ชามละหนึ่งบาทไล่มาเรื่อยๆนะคะเกือบทุกปีก็ว่าได้ก็มีพักเป็นบางช่วงทำไร่ทำนาทำนู่นทำนี่ก็จะมี พักบ้างแต่ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็เป็นแม่ค้าสมัยก่อนก็ไปขายตามงานวัดงานมีหนังมีหนังกลางแปลงมีดนตรีมีหมอรำมีอะไรก็ไปใส่รถเข็นเข็นไปขายพวกฮอนพวกน้ำดื่มอะไรต่างๆนะคะ ก็ขายมาเรื่อยนะคะจริงๆแล้วโตโต้ก็เคยคุยนะคะอยากให้แม่หยุดขายบ้างเหมือนกันนะคะเสนอไปแบบนี้เสนอไปแบบนั้นให้เดือนเท่านั้นให้เดือนเท่านี้ เขาก็ไม่หยุดเขาก็อยู่นู่นเราก็นั่งอยู่นี่เราก็เลยทำอะไรมากไม่ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งแกก็อยาก จะสมาคมอยากคุยอยากพูดอยากเฮฮาอยากเขียนคนนู้นคนนี้มาที่ร้านได้ดื่มได้คุยได้ คนแก่นะคะอยู่เฉยๆก็ยิ่งจะเจ็บไข้ได้ป่วยอีก แต่นะคะ ปกติ แม่กับพ่อก็ตื่นตีสามครึ่งสำหรับแม่พ่อก็ตีสี่กว่าๆนะคะตีสามครึ่งแม่ก็มาทำกับข้าวพอเลิกร้านไปหกโมงเย็นแกก็ไปหั่นไก่หั่นผักหั่นอะไรไว้ ตีสามครึ่งแกก็ตื่นมานึ่งข้าวทำนู่นทำนี่สี่ตีสี่กว่าพ่อก็ตื่นออกมาเขาก็ขยันจริงๆยอมรับจริงๆว่าแม่พ่อโตโต้เป็นคนขยันนะคะทั้งหมู่บ้านก็ รู้กิตติศัพท์เขาดีว่าเขาเป็นคนขยัน อยากทำได้เท่าไหร่ก็ทำนะคะโตโต้เคยอธิบายแล้วบวกลบคูณหารนู่นนี่นั่นหน่อยแม่ได้กำไรไหมหลายอย่างนะคะ แต่เมื่อวานนี้นะคะมีคน มาจอดรถปิกอัพปกติก็ที่ที่แม่ขายของก็ติดถนนใหญ่นะคะตอนนี้เขาขยายเป็นสี่เลนแต่ก่อนก็เป็นสองเลนเป็นเลนหลักเส้นหลักที่จะขึ้นไปอำเภอขึ้นที่จะขึ้นไปจังหวัดร้อยเอ็ดก็ว่าได้ หมู่บ้านที่โตโต้อยู่ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะหกถึงเจ็ดร้อยหลังคาเรือนก็ว่าได้ค่ะแกก็เป็นแม่ค้าเก่าแกก็ขายอยู่ริมทางริมถนน เมื่อวานนี้ก็มีปิกอัพคันหนึ่งมาจอดหน้าร้านนะคะแกบอกว่าคนนี้แกเคยเห็นมากินก๋วยเตี๋ยวกับแก ตอนเช้าแม่จะขายพวก แกงเป็นหม้อนะคะแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้แกงไข่มดแดงสายบงสายบัวน้ำพริกอะไรแกก็จะทำมาแกก็จะทำเป็นถุงถุงละสิบบาทนะคะคนที่ขายขนมหวานเขาก็ทำขนมหวานมาวางกับแกถุงละห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปเฉพาะช่วงเช้ารอบตีห้าครึ่งก็เริ่มไปตั้ง ขายให้คนซื้อใส่บาตรเพราะว่าพระ เขามีสองวัดอย่างบ้านตัวตัวเองมีสองวัดวัดหนึ่งอยู่กลางหมู่บ้านวัดหนึ่งอยู่ท้ายบ้านนะคะ หกโมงเช้าพระท่านก็จะลงมาทั้งสองวัดทั้งสองฝั่งแล้วคนก็มาจะมารออยู่ด้านหน้าร้านที่แม่ขายของนะคะทุกวันมาเพื่อซื้อกับข้าวที่แม่ทำเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้คนก็ถือว่าขี้เกียจเอาความสะดวกเป็นหลักนะคะ มีคนขายกับข้าวเขาก็จะมาซื้อกับข้าวใส่บาตรบางคนเฉพาะตื่นนึ่งข้าวก็ถือว่าสายแล้วเขาก็เลยต้องมาซื้อกับข้าวที่แม่แม่ก็ขายแค่ถุงละสิบบาท ก็พอได้ใส่บาตรตรงนั้นนะคะแต่ละเช้าแล้วหลังจากนั้นแม่ก็จะย่างไก่ย่าง ย่างปลาขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยวต่อเนื่องไปจนห้าหกโมงเย็นเลยก็ว่าได้แล้วเมื่อวานมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเคยมากินแล้วครั้งสองครั้งที่ร้านนะคะแกเคยเห็นหน้าทีนี้ก็มาจอดรถปิกอัพ สั่งก๋วยเตี๋ยวแม่โตโต้ก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่เป็นเงินทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งปลาทั้งไก่ทั้งส้มตำเป็นเงินเกือบสองร้อยบาทแม่บอกอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า เขามีแบงค์พันเดี๋ยวเขาจะมาให้เขาเดิน เดี๋ยวเขาจะมาให้แต่ให้แม่ให้เงินเขาก่อน ห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ให้แม่หยิบให้ก่อนเพราะว่าเขาจะไปให้น้องที่รถปิกอัพก่อนแล้วจะแบงค์พันมาแล้วก็มาคิดบวกด้วยกันกับค่าก๋วยเตี๋ยวกับค่าส้มตำค่าอะไรทุกอย่าง ค่อยคิดบวก ไปด้วยกันทีเดียวแล้วก็จะจ่ายแบงค์พันเขาบอกแม่อย่างนั้นนะคะ แม่ก็คนแก่ แล้วช่วงบ่ายๆส่วนมากพ่อก็ไม่อยู่ปกติพ่อก็จะมีแคร่มีเตียงมีที่นอนอะไรนอนกันอยู่ข้างหลังบางครั้งแกก็ออกไปทุ่งไปนู่นไปนี่ช่วงบ่ายเลยบ่ายขึ้นมาส่วนมากแม่จะอยู่คนเดียว เพราะว่าโตโต้ก็เคยเตือนว่ากลโกงของคนยุคนี้สมัยนี้มันเยอะมากยิ่งคนแก่อยู่บ้านคนเดียวอยู่ร้านค้าคนเดียวจะโดนโกงเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบงค์ปลอมแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์พัน นะคะแต่ยังว่าล่ะค่ะเราอยู่ในที่แจ้งคนที่จะโกงเขาอยู่ในที่มืดเขารู้อยู่แล้วนะคะ พอสั่งแม่เสร็จอะไรเสร็จแม่ก็ให้เขาไปตัวเองก็ก้มหน้าก้มตาทำก๋วยเตี๋ยวโอ้ขายดีนะวันนี้ห้าถุงหกถุงทั้งส้มตำทั้งอะไร พอเงยหน้าขึ้นนั่นแหละค่ะเขาก็ไปแล้วสิคะ ไปแล้วก็ไม่กลับมาเอาเลยทีนี้ก๋วยตุ๋งก๋วยเตี๋ยวก็ทำไว้เป็นร้อยสองร้อย แกก็เลยทั้งสั่นทั้งเสียใจทั้งโทรมาทั้งเพียนพี่สาว ออกมาใครมาก็ให้โทรมาหาโตโต้ทาง เฟซบุ๊ก โทรทางข้อความ Messenger นะครับก็ได้คุยกันอยู่พักหนึ่งแม่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกคนแก่ตื่นตั้งแต่เช้าตีสามตีสี่ก็สงก็สงสารแม่ก็สงสารสงสาร ตัวเองอีกลูกก็ยิ่งเคยห้ามว่าไม่ต้องขายของแล้วอย่างนู้นอย่างนี้โตโต้ก็เคยห้าม ก็เลยโทรมาก็เลยออมออมออมทั้งเสียใจทั้งตกใจใจทั้งสั่นทั้งอะไรเราก็ให้กำลังใจไปไว้ไม่ต้องคิดอะไรมากถือว่าทานให้หมามันแดกแล้วกันโตโต้ก็ว่าอย่างนี้สิคะ พวกเปรตนรกก็คอยจะจ้อง หากินบนหลังคนอื่นกลโกงโกงคนอื่นดีนักทำนาบนหลังคนอื่น เอา ตกนรกหมกไหมกันไปราคาถือว่าทานให้หมูหมามันแดกแล้วกันแม่ช่างหัวมันโตโต้ก็เลยพูดอย่างนี้ค่ะมันไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะคะก็ให้กำลังใจแม่ไป โตโต้ก็เคยบอกตลอดตั้งแต่ข้าวของแพงแม่ก็ไม่ค่อยขึ้นราคาอะไรนะคะอยากขายก็ขายไปโตโต้ก็อธิบายว่า อันไหนถูกก็ซื้อมาทำขายผักเอ่ยเป็นถุงเป็นกระสอบเป็นยกกิโลนะมันก็จะถูกกว่ากำละห้าบาทสิบบาทถ้าตัวเองทำแกงเป็นหม้อๆก็คิดพิจารณาไปด้วยการทำธุรกิจค้าขายอะไรจะน้อยจะมากได้กำไรอย่างน้อยก็ ค่าแรงให้พ่อร้อยหนึ่งให้แม่ร้อยหนึ่งก็ยังดีต่อวันโตโต้ก็อธิบายทุกอย่างนะคะ อย่างย่างไก่ย่างปูย่างปลาก็ขายไปแต่ก็ต้องบวกลบคูณหารกับค่าถ่านค่าไฟค่าอะไรต่างๆด้วย นะคะอย่าลืมนะว่าแม่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสามครึ่งจนกว่าจะได้นอนจนทุ่มสองทุ่มนี้กี่ชั่วโมงทำงานโตโต้ก็เลยว่างี้ถึงช่วงกลางวันไม่ค่อยมีลูกค้าแกก็นอนอยู่เตียงอยู่แค่อยู่อะไรแต่วันนี้ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าพยายามอยู่กันสองคนตายายรู้ว่าให้คนนู้นคนนี้ป้าลุงน้าอาที่อยู่แถวนู้นบางครั้งเขาก็มากินข้าวด้วยกันสมาคมกาแฟตรงนั้นบางคนก็หิ้วปูหิ้วปลาหิ้วกบหิ้วอะไรมาก็ให้พ่อต้มแกงให้กินพวกไอ้ผู้ชงผู้ชายนะคะเขาจะมาสมาคมกันตอนเย็นตอนเที่ยงเขาจะมีประมาณนี้ เราก็ไม่อยากจะห้ามเด็ดขาดไม่อยากออกคำสั่งเด็ดขาดบางครั้งมันก็อดไม่ไหวเพราะว่าแต่ละครั้ง มันก็เห็นเห็นอยู่ว่าตัวเองเหนื่อยบางครั้งก็เหมือนเหนื่อยฟรี อย่างโตโต้กลับบ้านไปอย่างนี้เดือนสองเดือนบางครั้งถ้าอยู่บ้านอาทิตย์สองอาทิตย์โตโต้ก็ตื่นพร้อมแม่ตลอดนะคะได้ยินเสียงก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็จะไปนึ่งข้าวช่วยทำกับข้าวช่วยให้เขาทำออกมาขายนี่แหละค่ะ บางวันตัวเองขยันอยากผัดมาม่าผัดอะไรให้แกขายให้เด็กให้อะไรโตโต้ก็ผัดให้แม่ขายนะคะกลับไปบ้านทีก็เป็นคนลงทุนขายลงไปอยากขายอยากเป็นแม่ค้าขายเข้าไปจนบางครั้งอดไม่ได้ยังบอกเลยว่า อยากจะขายมากใช่ไหมอย่างญาติพี่น้องขายของชำหมูหมากาไก่ส่งผักเผือกเดี๋ยวโตโต้จะเออโอนเงินไปไว้ให้เขาทุกเดือนเลยละหมื่นแม่ก็ไปค้นมาขายบางครั้ง โอ้ยไม่รู้จะว่าไงดีค่ะเจอเหตุการณ์นี้ก็อยากจะเตือนภัยทุกคนเหมือนกันนะคะกลโกงของคน ยุคนี้สมัยนี้ยุคข้าวยากหมากแพงกลโกงของคนมันร้อยแปดพันอย่างต้องระวังกันนะคะฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องคนแก่ที่อยู่บ้านคนเดียวเอ่ยอยู่ริมทางเลยแบบไหน มันมาสารพัดรูปแบบนะคะแกก็บอกว่าแกก็เป็นเบอร์เบอร์งงง ไม่รู้งงไม่งงไม่รู้เบอร์ไม่เบอร์เขาป้ายยาป้ายอะไรหรือเปล่าแกก็เครียดไปทั่วนะคะสมัยนี้ยุคนี้บางคนก็ ป้ายแขนป้ายขาตกทองตกอะไรกันก็มีตามข่าวหลากหลายอย่างอันก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปราคาก็ไม่ถึงพันหรอกแม่เอาให้เขาไปทานให้หมามันแดกไปยังไงก็ได้บุญได้ทานไปก็เลยว่าคำนี้นะคะอย่าไปคิดมากจบแล้วก็จบไปเริ่มใหม่เอา เรายังหายใจอยู่อยู่เราก็สู้กันต่อไปอยากจะขายก็ขายก็พิจารณาโตโต้ก็เลยพูดและอธิบายให้แฟนฟังด้วยแฟนก็โอ้ยไม่รู้จะว่าไงกับพ่อแม่เขาก็คงจะคิดมากของเขานั่นแหละ แกก็ว่าอย่างนี้นะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้นะคะมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ